ค่ำมืดเปิดตาพี่น้อง นี่เขามาเล่นกับหมู่แล้วบ่อยากเมียบัดนี้ ตาหน่อยได้ขี่รถมาตาม อ้าว หยังวะคือบ่มาจักเทื่อ จนว่าสิค่ำเนี่ย ถ้าค่ำรถเล่าจักรยาน ขี่จักรยานมาจั่งซี้บ่เห็นหุงพี่น้อง ตาหน่อยก็เลยว่า เอ้า คือนั่นพาลูกมาแท้ว่าซั่น นี่เพิ่นบ่อยากเข้าบ้าน เล่นกับหมู่ติดลมนะ แม่กับหมู่ แม่ก็คุยกับหมู่บัดนี้ ติดลมคือกัน จนว่าค่ำดีตัวตาหน่อย มาตาม ย้านมาบ่ได้ เพราะว่ามันบ่มีไฟทางเนาะ รถจักรยานเราก็บ่มีทางบัดนี้ ตกหลุมตกนั่นไง ไปเที่ยว ไปเล่นนำหมู่กลับค่ำมืดบ่ได้เด้ ถ้าบ่ขี่มอเตอร์ไซค์ ถ้าขี่จักรยานจั่งซี้ก็ได้ฮ้ายเอา เทิงแม่เทิงลูก เนี่ย แต่เอาแส้บักยมแหมพี่น้อง ไล่ตีเอา บ่ฮู้จักเข้าบ้านเข้าช่อง ค่ำมืดเปิดตาแล้ว เบิ่งบรรยากาศ มันสิกลับจั่งใดล่ะ ถ้าตะเว็นตกดินล่ะ เห็นบ่นี่ ก็ส่ำนี่ ก็ส่ำนี่ล่ะ จอดก่อน ให้ย่ามาก่อน เพิ่นมาดกหญ้า ค่ำมืดเปิดตาแล้วนี่ มาย่ามา เอา <laughs>
ข้าวเดียว
เออ
มันจะพอได้โดน
ครับ ไป ยายพินไปก่อน เงินไป เงินไปเงิน ยายพินเรามาสวนเรา เรามาเมืองสวนเรา ฮะ ไปพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็มาเข้าบ้านเข้าช่อง เพิ่นมาเกี่ยวหญ้าไปให้งัวให้นั่นเพิ่น ยายพินเรามาให้อาหารปลาเราบ่ หรือเรามาสวนเรา นี่สวนเรา อ่ะ มันค่ำเลยพี่น้อง ตะเว็นสิตกดินแล้วเห็นบ่
เออ
เห็นบ่นี่ มึงที่ล่ะ ถ้าค่ำจักหน่อยมันสิมาได้บ่พี่น้อง พี่น้องว่า เห็นไฟรถตาหน่อยบ่ นี่ไฟรถตาหน่อยเด้นี่ ส่องไฟให้ เล่นบ่ฮู้ ค่ำมืดเปิดตา เด็กน้อยเนาะพี่น้อง เล่นนำหมู่ก็เล่นเพลินไปนั่นแหละ เฮาเป็นพ่อเป็นแม่เฮาก็เป็นห่วงเนาะ คือบ่มาบ้านมาซองจักเทื่อ เล่นคักเล่นแน่แท้ หาไม้ก้านบักยมไปไล่ตีไล่กันแล้วนี่ นี่ล่ะ หนึ่ง บอกสอนเอาพี่น้อง มีลูกน้อยก็ธรรมดาละ ลูกสองคน หัวโปนั่น <laughs> ตัวใหญ่แล้ว เป็นใหญ่แน่ๆ นั่นหัวโปนั่นครับผม เว้ายากคือกันครับ เว้านี่เถียงดีครับ ครับ เว้า หัวปูอีหยังวะ สายลุงบ่ บรรยากาศ อาจสิสั่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ นำเด็กน้อยกลับบ้านครับ เด็กน้อยมันดื้อ มันไปเที่ยว มันไปเล่น เลิกโรงเรียนมามันก็ไปเล่นนำหมู่จังซี่แหม ลืมกลับบ้านกลับซอง ได้ไปไล่ตีไล่ฆ่ามา ลืมทางกลับบ้าน เอื้อยก็บ่บอกน้อง เล่นนำน้องเสย เล่นเคียงกับน้อยนำน้องเสย เอาไปสิเมียบ้านหรือบ่เมียว่าซั่น ย้านพ่อฟ้าวขี่จักรยาน จับจักรยานได้ ปั่นมาเลย เหลียวมึงตะเวน ไป กินข้าวกับต้มปลา พ่อต้มปลาไว้ให้ โอ้ย ไม้เสียบลูกชิ้นแหม พู้น น้องชายก็แล่นมาต้อนรับแล้ว นั่งดีๆ เด้อ ไม้เสียบลูกชิ้นคือเป็นตาย้านแท้นี่
ไปเรียนจนลืมทางกลับบ้านนี่แหม
ปู่กับย่าเข้าบ้านแล้ว เล่น ไปพี่น้อง บรรยากาศฮอดบ้านแล้ว ปิดประตูก่อน ล็อก เดี๋ยวล็อกประตูแป๊บหนึ่งครับ บรรยากาศค่ำมืดเปิดตาเลยพี่น้อง ตาหน่อยต้มปลาไว้ นี่แหละครับ บรรยากาศบ้านนอกทุ่งเนาะ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่เข้ามารับชม และเป็นกำลังใจให้เนาะ ไล่ลูกเข้าบ้าน บรรยากาศ เดี๋ยวก็อาบน้ำ เขาอาบน้ำ กินข้าวนอน พี่น้อง บ้านทุ่งง่ายๆ รถผู้ใดบุนี่มาจอดไว้นี่ <laughs> บ่มาเอาจักเทื่อ รถผู้ใดนี่ นี่
รถลุงเวท
รถลุงเวท มาใส่เบ็ด <laughs> บ่มา ลืมคือใดบุ บ่มาเอา ตาหน่อยเข็นมาจอดไว้ให้ครับผม นะ เดี๋ยวเราก็มาเอาครับ นี่ ตาหน่อยต้มปลาไว้พี่น้อง ต้มปลา ต้มส้มนะ ต้มส้มปลาดุก โอ้ยพี่ เดี๋ยวเห็นบ่บุ เนาะ ต้มส้ม ใส่บักขาม ใส่ข่าตะไคร้ กินกับแจ่ว แจ่วพริกผงครับผม อันนี้แพรวาลาวสิต้มหยังบุ ลาวสิเฮ็ดกับข้าวลาวคือได้บุพี่น้อง ลาวกินบ่คือตาหน่อยแหม โอ้ย ลาวสิเฮ็ดกับข้าวลาวครับผม กับข้าวลาวคือโครงไก่ นี่
เฮ็ดดีๆ เด้อ
กับข้าวเจ้าบ่แม่ เออ กินโครงไก่คือบ่กินดิบโลด ฮะ
เจ้าเฮ็ดให้เบิ่ง
ยังก็
หาให้เจ้ากินให้เบิ่ง
เออ คือบ่กิน คือบ่กินดิบโลด
จังสิว่าสิกินตามซั่นเด้
ไปเล่นลวงเล่นเลยเนาะ บ่อยากมาบ้านบ่
เบิ่งลืมเบิ่งเวลา
โอ้ย ถ้าค่ำกว่านี้ผู้ใดล่ะสิมาส่ง
มาเองเลยเนาะ
สิเห็นทางบ่
เออ ไฟก็มีอยู่
ไฟอยู่ไส
ในโทรศัพท์เลย
อ๋อ ไฟสายโทรศัพท์นั่นส่อง บ่ย้านบ่หยังเลยบ่
เอา ย้านก็จำเป็นต้องมาแล้วเนาะ
ไปเล่นค่ำมืดเปิดตา นี่แหละพี่น้อง พอเฮาเว้าเพิ่นกะบ่ค่อยฟังเฮาเท่าใดดอกเนาะ
โอ้ เขาจังได๋
ไปพี่น้อง
ลูกเรียนอยู่เนาะ
สวัสดีครับ